นมัตถุรัตนตยัสสะขอความนอบน้อมจงมีแด่พระรัตนตรัยเจริญพรญาติโยมสาธุชน ทุกคนทุกท่าน วันนี้ก็เป็นวันธรรมสวนะวันแห่งการฟังธรรม เนื่องจากวันนี้ในช่วงเช้า เก้านาฬิกาก็จะมีการ อุปสมบทที่วัดมาลัยทับใต้นะซึ่งอุปัชฌาย์ก็นัดเวลา ประมาณ เก้านาฬิกาโดยประมาณ งั้นการกล่าวธรรมวันนี้ก็คงจะใช้เวลา ไม่มาก ก็จะนำเอาคาถา ที่ พระพุทธเจ้าได้ตรัสกับ พระเถรีท่านหนึ่งชื่อว่าติสสา พระองค์ตรัสว่า ติสเส ยุญชัสสุธัมเมหิ คะโนตังมาอุปจคา ขีนาตีตาหิโสจันติ นิระยัมหิ สมัปปิตา อันนี้เป็นพระดำรัสของ พระพุทธเจ้า ใน คาถาที่พระองค์ได้ตรัสนี้ มีความหมายว่า ดูก่อนติสสา เธอจงประกอบด้วยธรรมทั้งหลาย ยุน ชัสสุธัมเมหิ ขณะอย่าได้ก้าวล่วงเธอไปเสีย เพราะผู้ที่มีขณะก้าวล่วงแล้ว ย่อมยัดเยียดกันอยู่ในนรกเศร้าโศกอยู่ อันนี้เป็น พระดำรัสของพระพุทธเจ้า แต่เนื่องจากว่าการแสดงธรรมของพระพุทธเจ้า พระองค์ก็จะมีการตรวจดูอัธยาศัยของสัตว์ว่า บุคคลท่านนี้ ใช้คำพูดในลักษณะเช่นไร จึงจะสามารถ รู้ทั่วถึงธรรมของ พระองค์ได้ พระองค์ก็จะใช้คำพูด ลักษณะเช่นนั้น คำว่าธรรมเมหิ ในคาถาที่หนึ่งเนี่ยเนื่องจากว่า ธรรมมีหลายความหมาย มีความว่ามีความหมายว่าเป็นสภาวะก็ได้ มี ความหมายว่าทรงไว้ซึ่งลักษณะของตนก็ได้ แต่ถ้าว่าทรงไว้ซึ่งลักษณะของตนเนี่ย จะใช้ ในลักษณะทั่วไปทั้งกุศลธรรม อกุศลธรรมหรืออัพยากตธรรม เขาจะมีความพิเศษ แต่ละลักษณะลักษณะจะมีลักษณะ เฉพาะตัว ที่มีลักษณะที่ไม่เหมือนกับธรรมอย่างอื่น งั้นเวลาที่ เราสังเกตหรือว่าเห็นลักษณะของเขาเกิดขึ้น เราจะรู้ว่ามันไม่เหมือนกัน ฟุ้งซ่านก็มีลักษณะอย่างหนึ่ง โลภก็มีลักษณะอย่างหนึ่ง โกรธก็มีลักษณะอย่างหนึ่ง ความเพียรก็มีลักษณะอย่างหนึ่ง ความเกียจค้าน ก็มีลักษณะอย่างหนึ่ง ความเศร้าโศกเสียใจก็ มีลักษณะอย่างหนึ่ง เห็นไหมว่าเขาจะมีลักษณะเฉพาะเฉพาะของเขา งั้นเวลาที่ธรรมทั้งหลายเกิดขึ้น เขาจะไม่ปะปนกัน ตรงที่ว่า เขาจะมีลักษณะไม่เหมือนกันนั่นเอง แต่ว่าสัตว์ทั้งหลาย <coughs> เมื่อไม่ได้มนสิการหรือว่าใส่ใจ ก็จะถือเอาการประชุมของธรรมะที่อยู่ในอัตภาพร่างกายนี่แหละ โดยความเป็นสัตว์ เป็นบุคคล นี่เป็นความ เข้าใจผิด ถึงแม้จะฟังเราจะเกิดความเข้าใจถูก ก็เป็นเพียงความเข้าใจถูกแบบสุตตะนะ แบบการฟัง อันนี้เป็นส่วนเบื้องต้น แต่ถามว่า ละการยึดถือด้วยความเป็นเราไหม ฟังแล้วเข้าใจแล้ว ยัง ยัง มีโยมคนหนึ่งที่เขามาที่วัด น่าจะหลายเดือนแล้วแหละ เขาก็มาคุยให้ฟัง เขามีลูกสาวคนหนึ่ง เขาก็เลยพูดให้ฟังว่า เอ๊ะ ทำไมเรารู้ว่าสัตว์ทั้งหลาย มีความพลัดพรากเป็นธรรมดา มีความเจ็บเป็นธรรมดา มีความแก่เป็นธรรมดา สักวันหนึ่งก็ต้องพลัดพรากเรา อ่า พลัดพรากจากกัน ทำไม ความรู้สึกของเขาเนี่ย มันมีกำลังมากในลูกสาวคนนั้นซึ่งเป็นลูกสาวคนแรกนี่แหละ เขาบอกว่าไอ้ข้อมูลที่โยมได้ยินได้ฟังมา มันเป็นเพียงแค่ปริยัติเท่านั้น มันไม่สามารถที่จะไปทำลายความยึดมั่นถือมั่นได้ การที่จะทำลายความยึดมั่นถือมั่น หรือว่าถอน ความรู้สึกว่าเป็นสัตว์เป็นบุคคลออกจากใจเนี่ย มันต้องไปเห็น ความจริงของสัจธรรมหรือว่าสภาวะธรรม โดยความ เป็นจริงอย่างนั้น อย่างที่เขามีเขาเป็น จึงจะสามารถ ถอนความรู้สึกอันนี้ออกได้ นั้นสุตตะมยปัญญาเนี่ย ไม่สามารถจะกำจัดเขาได้ มันต้องในขั้น ภาวนามยปัญญานู่น ในขั้นของการปฏิบัติ จะฟังมากขนาดไหนก็ตามบางทีก็ยังเสียท่ากิเลสอยู่ใช่ไหมล่ะ นึกว่าแน่ นึกว่าแน่แล้วเราเรียนมาเยอะแน่ใช่ไหม แต่พอกิเลสเกิดขึ้นมาไม่ทันนะเรียกว่าเสียท่ากิเลสนะ เพราะว่าอะไร เราไม่ได้ฝึกตัวที่ไปสกัดกั้นกิเลสคือพวกสติพวกสัมปชัญญะหรือฝึกธรรมอื่นใดที่ตรงกันข้ามกับเขา พวกเมตตาถึงแม้จะละไม่ได้แบบเด็ดขาดอย่างน้อยก็ กำลาบพอได้นะพวกนี้มันจะมีธรรมที่เป็น ปฏิปักษ์กันอยู่แต่ถ้าว่าไม่ได้ฝึกนะ ต่อให้รู้เยอะแยะมากมายขนาดไหนก็ตามนะก็ยังเสียท่ากิเลสอยู่ดีนั่นแหละเพราะไม่ทัน เพราะเวลาที่เราศึกษาเราเรียนหรือว่าฟังเนี่ย กิเลสมันก็มีความเป็นเราเข้าไปอยู่ในนั้นด้วยนะ นะเรารู้มากกว่าคนนั้นเรารู้มากกว่าคนนี้มันก็จะเป็นอย่างนี้เข้าไปด้วยนะ อ่ามันก็เรียนด้วยไง เวลาที่เราเรียนกิเลสมันก็เรียนด้วย มันก็รู้ ในส่วนของปริยัตินะ ฉะนั้นปริยัติเนี่ย <coughs> กิเลสเนี่ยไม่สะทกสะท้าน ต้องลงมือเกี่ยวเรื่องของการปฏิบัติฉะนั้นธรรมในที่นี้ ในคาถานี้ธรรมเมหิเนี่ย มีความหมายเฉพาะนะฉะนั้นธรรมะแต่ละคำแต่ละคำที่พระพุทธเจ้าตรัสแต่ละที่แต่ละที่จะมีความหมายที่แตกต่างกันแต่จะไม่อื่น นะไปจาก สภาวะธรรมหรอก ที่พระองค์ตรัสว่า เธอจงประกอบด้วยธรรมทั้งหลาย ประกอบคืออะไร นี่เขาแปลแบบ แหมทำให้ นักศึกษานี่งงได้ไอ้คำว่าประกอบตัวนี้หมายถึง ทำความเพียร ประกอบความเพียรนะ เพราะว่าคำว่าประกอบมันมีหลายลักษณะใช่ไหมล่ะ การที่ ธรรมที่เกิดร่วมกับจิตนะที่เรียกว่าเจตสิกประกอบก็เรียกว่าประกอบเหมือนกัน เรียกว่าสัมปยุตอะ แต่ตัวนี้หมายถึง ประกอบความเพียร ด้วยธรรมคืออะไรธรรมเมหิแปลว่าด้วยธรรม ธรรมในที่นี้หมายถึงสมถะและวิปัสสนาทั้งหลายอ่า นั้นพระพุทธเจ้าให้เจริญสมถะแล้วก็วิปัสสนา สมถะก็คือการฝึกเกี่ยวเรื่องของสมาธิวิปัสสนาเกี่ยวเรื่องการเจริญปัญญาที่เข้าไปรู้รูปนามตามความเป็นจริง และด้วยโพธิปักขิยธรรมทั้งหลายอันประเสริฐ นะมีสองอย่างนะโพธิปักขิยธรรม แต่โพธิปักขิยธรรมเนี่ย เป็นธรรมฝักใฝ่แห่งการ ตรัสรู้เขาจะประชุมบริบูรณ์ก็คือ ในคราวที่มรรคจิตเกิดขึ้นประหัตประหารกิเลสเป็น สมุจเฉทประหารนั่นแหละ สามสิบเจ็ดประการบริบูรณ์ตรงนั้นเดี๋ยวเรียนไปถึงเนี่ยจะมีการสงเคราะห์ ก็คือสภาวะธรรมที่เกิดร่วมกันกับมรรคจิตนั่นแหละ เอามา แยกออกมาเป็นโพธิปักขิยธรรม นี่คือ คำว่าธรรมในที่นี้ แล้วธรรมอื่นใดควรประกอบไหมก็ควรเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นทานกุศลศีลกุศล อย่างอื่นที่นอกจากสมถะและวิปัสสนาเพราะธรรมเหล่านี้ ก็เกื้อกูล แก่สมถะ สมาธิแล้วก็วิปัสสนาไม่ใช่เอาเฉพาะยอดอย่างเดียวนะ ตึกที่จะสูงขึ้นได้ จะมี สิบชั้นยี่สิบชั้นก็ตามถ้าหากว่าไม่มีชั้นที่หนึ่งนะไอ้ชั้นที่สิบชั้นที่ยี่สิบมันมีไม่ได้หรอก อันนี้ก็เหมือนกัน พระองค์ตรัสทำหมวดที่สูงคือสมถะและวิปัสสนาแต่ถามว่าศีลเนี่ยต้องรักษาไหม ก็ต้องรักษาเพราะว่าศีลเนี่ยเป็นบาทฐาน แก่กุศลธรรมเบื้องสูงที่พระพุทธเจ้าอุมาเหมือนกับแผ่นดิน นะแผ่นดินเป็นที่รองรับ ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ตึกราบ้านช่องอะไรทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยตั้งอยู่บนแผ่นดินนั่นแหละถ้าไม่มีแผ่นดินนะ สิ่งเหล่านี้ก็ มีไม่ได้เหมือนกันคุณธรรมอื่นใด จะสูงขนาดไหนก็ตาม ถ้าไม่มีศีลนะ เกิดขึ้นไม่ได้เพราะอะไรเพราะขนาดกิเลสหยาบๆเนี่ยยังเอาไม่อยู่อ่ะ ไม่ต้องไปพูดถึงกิเลสที่ละเอียดเพราะว่าสมถะ ละพวก กิเลสที่มันกุ้มลุมที่เรียกว่าปริยุทธานกิเลสวิปัสสนาละ อนุสัยกิเลส กิเลสที่ก้าวล่วงก็เรียกวีติกมกิเลสเนี่ย อันนี้ศีลเนี่ยเอาอยู่ การงดเว้นจากการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามที่เกิดจากกิเลส ที่ให้มีการกระทำอย่างนั้นศีลเอาอยู่แต่ถ้าไม่มีศีลนะ กันไม่ได้ กายทุจริตก็เกิดขึ้น วจีทุจริตก็เกิดขึ้น แต่ในที่นี้ พระองค์ตรัส หมายเอาธรรมที่สูงสุดแสดงว่าพระเถรีท่านนี้ ท่านมีศีลบริบูรณ์แล้วเพราะเป็นอะไรภิกษุณี ภิกษุณีที่รักษาศีลก็ชื่อว่ามีศีลบริบูรณ์แล้วพระองค์ก็ไม่จำเป็นจะต้องตรัสเกี่ยวกับเรื่องของ ศีลอีกก็ต่อยอดเลยที่เป็นกุศลธรรมเบื้องสูง คาถาต่อไป ที่พระองค์ตรัสว่า คะโนตังมาอุปัจจคาเนี่ย ที่แปลว่า ขณะอย่าได้ก้าวร่วงเธอไปเสียขณะนี่คืออะไร ขณะในที่นี้ ขณะในที่นี้พระองค์ตรัสหมายเอาขณะสี่ขณะคือขณะที่เกิดในปฏิรูปเทสวาสะ เกิดในสถานที่ที่สมควร ที่แบบไหนที่ว่าสถานที่สมควร ที่มีสัตบุรุษ ที่มีธรรมวินัยของพระพุทธเจ้า ที่ที่มีการ อุบัติเกิดขึ้นของพระพุทธเจ้า ฉะนั้นเมื่อ พูดถึงที่อย่างเนี้ย ไม่ได้หมายถึงทุกที่นะ ไม่ได้หมายถึงโลกทั้งโลก เป็นบางที่บางแห่งเท่านั้น เพราะทุกที่ไม่ได้มีธรรมวินัยของพระพุทธเจ้าแผ่ไปทั้งหมด สถานที่เล่นการพนันคาสิโนจะมีไหมล่ะ แต่คือไม่พูดปากทางความเสื่อมนะ คนที่พูดเราจะเสื่อมตรงนั้นแหละ จะออกจากที่เขาไม่ได้ ใช่ไหมล่ะเพราะว่า มันไม่ถูกการถูกที่เขา งั้นการเกิดในประเทศที่สมควรก็เหมาะแก่การเจริญกุศลนะแต่ถ้าว่าเป็นที่ไม่สมควรแล้ว ยากโยมนะ ที่เขาทำสงครามกันที่เขาทำสงคราม สงครามกันที่เคารพกัน ไม่สะดวกหรอกจะมานั่งเรียนโสมนัสสากตังทิฏฐิกตสัมปยุตตังอ่ะ จะมีสมาธิไหมล่ะแล้วจะมีโอกาสได้เรียนไหม ไม่มีหรอกโยมนะก็จะวิ่งหลบลูกระเบิดนั่นแหละ ย้ายที่ย้ายทางไม่สะดวก นะกุศลก็เจริญไม่สะดวก นั้นสถานที่ นะพระองค์จึงวางไว้อันดับที่หนึ่งก็คือสถานที่ที่เหมาะที่ควรแก่การ เจริญกุศล ได้แก่ปฏิรูปเทสวาสะสถานที่ที่มีธรรมวินัยของพระพุทธเจ้าปรากฏอยู่มีการกล่าวมีการแสดง แล้วก็มีการประพฤติปฏิบัติกัน อันนี้ ขณะ ขณะนั้น ขณะมีอายตนะหกไม่บกพร่องคือตาหูจมูกลิ้นกายแล้วก็ใจสมบูรณ์ จึงเหมาะ ถ้ามีธรรมวินัยของพระพุทธเจ้า อุบัติเกิดขึ้นในโลกแล้วแต่หูหนวกเสียเป็นไงโยม หมดเลยนะหมดสิทธิ์นะไม่สามารถที่จะรับพระธรรมเทศนาได้ โดยเฉพาะหูนี่เป็นเรื่องที่สำคัญหรือว่าตาบอดเสียก็ไม่สะดวกเหมือนกัน ฉะนั้นอายตนะหกต้องบริบูรณ์ ที่มีธรรมวินัยไม่พอจะต้องบุคคลนั้นจะต้องมีเครื่องรับที่ดีด้วย ถ้าเครื่องรับไม่ดีนะ ลำบากอาจจะไปนั่งสอนนะโยมเพลินใช่ไหมล่ะ นั่งอยู่ใกล้ลำโพงยังไม่ได้ยินเลย อ่า พระอาตมาเคยไปคุยกับคนที่ หูไม่ใช่หนวกนะตึงตึงมากๆด้วยนะคุยกันแค่ประมาณวาหนึ่งนี่แหละ ไม่ถึงสามสิบนาทีแล้วคนคุยหอบแล้ว เพราะว่าอะไร ไม่ใช่คุยธรรมดาโยมตะโกนคุยอะคิดดู คนข้างบ้านเนี่ยเขาได้ยินหมดแหละเจ็ดบ้านหลังคาเรือนโดยรอบนะ คุยอะไรได้ยินหมด นี่เป็นอย่างนี้ ลำบากแล้วก็ได้ยินนะไม่ต่อเนื่องด้วยนะ เราพูดไปอย่างหนึ่งอ่าก็ตอบอีกอย่างหนึ่งมันคุยคนละเรื่องไง อ่าเป็นในลักษณะแบบนี้ นั้นเครื่องรับนี่ก็ต้อง บริบูรณ์ด้วย ขณะ เพราะว่าบางยุค ไม่ใช่บางยุคเลยบางคนบางท่าน ในอัตภาพนี้มีอายตนะบริบูรณ์ในอัตภาพต่อไปก็อาจจะไม่บริบูรณ์ก็ได้เพราะอายตนะพวก ตาหูเนี่ย ที่เรียกว่าจักขุประสาทโสตประสาทนะมันมีกรรมเป็น สมุฏฐานเกิดจากกรรมเมื่อกรรมมันไม่สามารถจะสร้างได้มันก็เป็นอันว่าบกพร่องไป อันนี้ข้อที่สอง ที่สามคือขณะเกิดขึ้นของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าอุบัติเกิดขึ้น เป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่ สัตว์โลก เป็นขณะเหมาะควรแก่การประพฤติปฏิบัติธรรมถ้าพระพุทธเจ้าไม่อุบัติเกิดขึ้นนะ พวกเดรัจฉีทั้งสัตว์พวกเดรัจฉีทั้งหลายมีการประพฤติปฏิบัติธรรมเหมือนกัน แต่ว่าเขาปฏิบัติอะไรล่ะ ก็ปฏิบัติตามความคิด ตามทิฏฐิตามกิเลสของตนเองแล้วก็เหนื่อยเปล่าด้วยโยมนะ ไม่เป็นประโยชน์ปฏิบัติร้อยปีก็เสียเวลาร้อยปีไม่เกิดประโยชน์เลยเพราะว่าอะไรมันผิด การทำผิดเนี่ย ถึงจะขยันยังไงก็ ไม่มีประโยชน์มันเสียเวลา สมมติเราโยมทำงานอย่างแล้วทำผิดพลาดโยมทำจนเสร็จแล้ว ได้ประโยชน์ไหมไม่ได้เสียเวลาหรืออีกต่างหากนะไอ้ทำผิดไปแล้วเนี่ย มันไม่เกิดประโยชน์ตรงนี้แหละ แต่การพฤติปฏิบัติก็เหมือนกัน เมื่อทำผิดแล้วก็ไม่เกิดประโยชน์กับผู้ประพฤติปฏิบัติถึงแม้ว่าเขาจะเข้าใจว่าการปฏิบัตินั้นถูกต้องแต่มันเป็นความเข้าใจของเขา แต่ความจริง มันไม่ถูก ทรมานร่างกายลำบากพวกนี้นะหรือว่าไปอาบน้ำล้างบาป พวกนี้ที่เขาทำอย่างนี้มันเสียประโยชน์ ไม่เกิดประโยชน์นั้นพระพุทธเจ้าอุบัติเกิดขึ้นในโลกก็ถือว่าเป็น ขณะที่สำคัญแล้วก็ไม่ได้มีทุกยุคทุกสมัยนะ ไม่มีเพราะว่าคำสอนที่พระองค์แสดงเนี่ยลึกซึ้ง สัตว์ที่จะเข้าถึงเนี่ย เข้าถึงได้โดยยากแม้กระทั่งการศึกษาเราเรียนปริยัตินะ ก็ต้องอาศัย เวลา แล้วก็ต้องมีองค์ประกอบหลายอย่างมีศรัทธามีความเพียรด้วยมีฉันทะอีก และกุศลธรรมเหล่านี้มันเกิดได้ยากอยู่ ส่วนมากเป็นไง วันฟังมาฟังบางที วันสองวันตอนนั้นแหละ หายแล้ว <laughs> ทำไมจึงหายล่ะก็เพราะหนึ่งวิริยะ อ่อนกำลังศรัทธาอ่อนกำลังความเพียรอ่อนกำลังบางทีก็สติสัมปชัญญะก็ อ่อนกำลังด้วยสัมปชัญญะคือตัวปัญญานะก็อ่อนกำลังไปมันก็เป็นเหตุให้การศึกษาเล่าเรียนเนี่ย ยาก อันนี้คือขณะที่สาม ขณะที่สี่ขณะได้ศรัทธาด้วยอ่าต้องมีศรัทธานะเพราะตัวศรัทธาเนี่ยเป็นเบื้องหลัง ของการเจริญกุศลทุกชนิด ศรัทธาเนี่ยนะ ถ้ามีศรัทธา หมดสิทธิ์แต่ศรัทธาจะเกิดได้จะต้องอาศัยการได้ยินได้ฟังคำสอน ตัวนี้แหละจะกระตุ้นศรัทธาเพราะมีปัญญาศรัทธาก็จะมีกำลัง แต่ถ้าว่าไม่เข้าใจคำสอนนะศรัทธานั้นก็ยัง ไม่มั่นคงหรือมั่นคงก็น้อยเต็มที งั้นบางคนบางท่าน เข้ามานับถือคำสอนพุทธเจ้านับถือพุทธศาสนาก็เปลี่ยนไป เปลี่ยนไปนับถือศาสนาอื่นเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ก็สารพัดจะเปลี่ยนไปได้เพราะอะไร เพราะมีศรัทธา ที่มีศรัทธาเพราะอะไรก็เพราะว่าไม่เข้าใจคำสอนว่าพุทธเจ้าแสดงเนี่ย แสดงอะไร เข้าไม่ถึง ไม่รู้จัก งั้นคนทุกคนที่ เข้ามานับถือศาสนาพุทธเนี่ยไม่ได้หมายความว่าคนทุกคนจะเข้าใจคำสอนกันทุกคนนะโยมนะ บางทีก็ตามประเพณี พ่อแม่พ่อแม่พานับถือก็นับถือกันไปแต่ก็ไม่รู้ว่า พระพุทธเจ้า สอนอะไร แสดงอะไรไม่เข้าเข้าเข้าไม่ถึง เมื่อเข้าไม่ถึงศรัทธาก็ อ่อนกำลัง ชื่อว่าย่อมก้าวร่วงบุคคลผู้ไม่ทำการเจริญโยคะอย่างนี้หมายถึงว่าบุคคลผู้ที่ตามประกอบความเพียร ถ้าได้ขณะเหล่านี้ขึ้นมาแล้วพระพุทธเจ้าบอกว่า อย่าให้ขณะ เหล่านี้ก้าวล่วงไป เพราะไม่ได้มีทุกยุคทุกสมัยนะขณะที่เกิดในประเทศที่สมควร ขณะที่มีอายตนะหกบริบูรณ์ขณะที่เกิดขึ้นของพระพุทธเจ้าแล้วขณะที่ได้ศรัทธานะ ถ้าก้าวล่วงไปแล้วเป็นไง พระองค์บอกว่า นี่ไง เพราะผู้ที่มีขณะก้าวล่วงแล้วย่อมยัดเยียดกันอยู่ในนรกเศร้าโศกอยู่ เพราะบุคคลผู้สอนวิธีการเจริญกุศลเนี่ย ไม่มีแล้ว พระพุทธเจ้าอุบัติเกิดขึ้นปรินิพพานแล้วคำสอนก็ไม่หลงเหลือแล้ว เมื่อไม่หลงเหลือศรัทธามีไหมไม่มีเชื่อมโยงกันอย่างนี้ แล้วเขาจะทำอะไรโดยมากอะสัตว์อะ ก็ทำอกุศลสิ ก็เมื่อไม่รู้จักวิธีการเจริญกุศลแล้วปกติสัตว์ทั้งหลายก็มีอกุศลเป็นเจ้าเรือนอยู่แล้วเป็น เจ้าของจิตใจนี่เพราะเขาเกิดได้มาก เรือนร่างอัตภาพนี้ก็เลยเป็นเหมือนบ้านของเขาเขาอาศัยอยู่มานาน และบุคคลที่มี อกุศล ครอบงำจิตใจอย่างนี้ถามว่าการกระทำของเขาอ่ะมันจะเป็นอะไรโดยมากอ่ะ มันก็เป็นอกุศล ใช่ไหมขนาดพระเจ้าแสดงเรื่องศีลสมาธิปัญญาเนี่ย บุคคลผู้ฟังก็ยัง เจริญได้ยากรักษาได้ยาก ไม่ต้องพูดถึงว่าไม่ได้ได้ฟังเรื่องนี้นะ แล้วชีวิตเขาจะเป็นยังไง ก็เป็นไป เกี่ยวเรื่องของอกุศล การกระทำทางกายวาจาแม้แต่คิดนึกทางใจก็จะเป็นไปเกี่ยวกับอกุศลเมื่อมีการกระทำอย่างนี้เราจะไปไหนกันน่ะ ก็บอกว่ายัดเยียดกันในนรกไง ไม่ใช่ธรรมดานะ แน่นขนาดมากเหมือนกับอะไร เหมือนกับแป้ง ท่านว่าไว้อย่างนี้นะเหมือนกับแป้งที่มันอยู่ในกระปุกอยู่ในกระป๋องอ่ะแต่ว่าสัตว์ทั้งหลายก็อยู่กันได้ อยู่กันได้เพราะอะไร เพราะกรรมที่สัตว์ทั้งหลายได้ทำเอาไว้ ในบางคนก็บอกว่าอุ้ยคนไปนรกเยอะมันเต็มแล้วแหละป่านนี้เนี่ยเขาไม่รับแล้ว ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะไม่รับนะ รับไม่อั้นแล้วที่สำคัญนะอย่าไปคิดว่ามันมีแค่จักรวาลเดียวนั่นนรกนะ แล้วอย่าไปเข้าใจว่ามันมีแค่ขุมเดียวนะใหญ่ๆนี่แปดขุมแล้วนะอุสธานรกอีกเท่าไหร่โยมไม่ต้องกลัว ว่ามันจะเต็มมันมีจักรวาลอื่นอีกอานันตจักรวาลน่ะ ไม่มีเต็มก็แล้วกัน อ้าวนี่ก็เกี่ยวกับเรื่องของ พระดำรัสที่พระพุทธเจ้าตรัสกับ พระนางติสสาเถรี แต่วันนี้ก็ สมควรแก่เวลานะก็ขออนุโมทนากับญาติโยมทุกคนทุกท่านที่มาร่วมถวายทานในเช้าวันนี้ ก็ขอกุศลทั้งหมดทั้งสิ้นที่เราได้สั่งสมอบรมไว้ดีแล้วจงเป็นปัจจัยแก่การบรรลุมรรคผลนิพพานด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ <laughs>
สาธุสาธุ